เหตุการณ์ยิงปะทะกันในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณกลางป่าในเขตหมู่บ้านป่าขุยหมู่ที่ 3 ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ห่างจากแนวชายแดนไทยเมียนมาประมาณ 3 กิโลเมตรขณะที่ชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานที่ 3201 กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ได้ทำการลาดตระเวนเพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนยาเสพติดเข้าประเทศได้พบกลุ่มบุคคล 8-10 คนพร้อมด้วยอาวุธครบมือเดินเท้าแบกเป้สัมภาระข้ามชายแดนเข้ามาในเขตไทยจึงได้ส่งสัญญาณขอตรวจค้นแต่คาราวานขนยาเสพติดได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่ชุดลาดตระเวนจึงเกิดการปะทะกันนานประมาณ 5 นาทีก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะหลบหนีเข้าป่าไปขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังได้มีการตรวจยึดรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบ134เชียงใหม่ส่วนคนขับได้หลบหนีไปล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตรีสุภเลิกสถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้มีการกำลังเข้าตรวจค้นในพื้นที่เกิดเหตุโดยพบคนร้ายเสียชีวิต1รายพร้อมกับยึดของกลางยาบ้า 246,000 เม็ดและเฮโรอีนบรรจุขวดอีก 28 ขวดน้ำหนักประมาณ 5 กิโลกรัมค่ะ